อันว่าพระศาสดาประทับอยู่อยู่ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ทรงปรารภซึ่งพระเทวทัตตรัสแล้วซึ่งชาดกทั้งหลายมากอย่างนี้ เสด็จไปแล้วสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถีจากเมืองชื่อว่าราชคฤห์ ทรงสำเร็จแล้วซึ่งการประทับอยู่ในมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน แม้ว่าพระเทวทัตแลเป็นไข้เป็นสิ้นเดือนทั้งหลายเก้าเป็นผู้ไข้เพื่ออันเฝ้าซึ่งพระศาสดาในการอันมีในภายหลังเป็น กล่าวแล้วกับสาวกทั้งหลายของตนว่า อันว่าเราเป็นผู้ไข้เพื่ออันเฝ้าซึ่งพระศาสดาย่อมเป็น อันว่าท่านทั้งหลายขอจงแสดงซึ่งพระศาสดานั้นแก่เราดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าท่านเป็นผู้มีเวรกับด้วยพระศาสดาเป็นได้เที่ยวไปแล้ว ในการแห่งตอนเป็นผู้สามารถอันว่าเราทั้งหลายจักไม่นำไปซึ่งท่านในที่นั้นดังนี้อันสาวกทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วกล่าวแล้วว่า อันว่าท่านทั้งหลาย ขอจงอย่ายังเราให้ฉิบหายอันว่าความอาฆาตในพระศาสดาอันเรากระทำแล้วแต่ว่าอันว่าความอาฆาตในเราแม้มีปลายแห่งผมเป็นประมาณย่อมไม่มีแก่พระศาสดาดังนี้ อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้มีพระทัยอันเสมอในชนทั้งหลายทั้งปวงคือในนายขมังขนูด้วย คือนายพระเทวทัตด้วยคือนายโจรชื่อว่าองคุลิมานด้วยคือนายช้างชื่อว่าธนบาลด้วยคือนายพระกุมารพระนามว่าราหุลด้วยย่อมเป็น เหตุใดอิติเพราะเหตุนั้นอันว่าพระเทวทัตอ้อนวอนแล้วบ่อยๆว่าอันว่าท่านทั้งหลายขอจงแสดงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแก่เราดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นพาเอาซึ่งพระเทวทัตนั้นด้วยเตียงน้อยออกไปแล้ว อันว่าภิกษุทั้งหลายฟังแล้วซึ่งการมาแห่งพระเทวทัตนั้นกราบทูลแล้วแก่พระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ได้ยินว่าอันว่าพระเทวทัตย่อมมาเพื่อประโยชน์แก่การเฝ้าซึ่งพระองค์ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเทวทัตนั้นจักได้เพื่ออ่านเห็นซึ่งเราด้วยอัตภาพนั้นหาไม่ได้ดังนี้ ได้ยินว่าว่าภิกษุทั้งหลายย่อมไม่ได้เพื่ออ่านเฝ้าซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายอีกจำเดิมแต่การแห่งวัตถุทั้งหลายห้าเป็นเรื่อง อันตนทูลขอยิ่งแล้ว วงเล็บอลพนะภาโววงเล็บปิดอันว่าความเป็นคืออันไม่ได้นี้เป็นธรรมดาย่อมเป็น อันว่าภิกษุทั้งหลายทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระเทวทัตมาแล้วสู่ที่โน้นด้วยสู่ที่โน้นด้วยดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่าอันว่าพระเทวทัตย่อมปรารถนาซึ่งกรรมใด อันว่าเทวทัตจงกระทำซึ่งกรรมนั้นเพราะว่าอันว่าเทวทัตนั้น จักไม่ได้เพื่ออันเห็นซึ่งเราดังนี้